กำลังรอผู้เข้าร่วม รอยังไงเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง กำลังรอผู้เข้าร่วมมาสั่น เบิ่งจั่งใดล่ะพี่น้อง เพิ่มผู้เข้าร่วมมาสั่น บวกจั่งใดเนาะ บวกบ่เป็น ส่งลิงก์คำเชิญให้ผู้เข้าร่วมมาสั่น ส่งไปหาใครล่ะบัด ทดลองพี่น้อง ทดลอง ผู้ใดสิเข้ามาร่วมก็มาเด้อ ผู้ใดสิมาลองร่วมทดลองไลฟ์ดูนะคะ มื้อนี้บ่ไปไสค่ะ นั่งจุ่มปุ๊กอยู่ห้องค่ะมื้อนี้ วันนี้ทะเลก็ไม่ไป ไปไหนก็ไม่ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง อิหยังคือขึ้นมาสิ ให้ก็ได้ฉายาผาแดง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปาย เอาคำเว้าพ่อใหญ่ไสวมาเว้าสน พี่น้องเอ๋ย กำลังรอผู้เข้าร่วมมาสั่น เชิญจั่งใดน้อพี่น้อง เชิญหมู่อันสองคนนี่ มาเด้อ ผู้ใดสิลองขึ้นมาเว้านำสาวกาฬสินธุ์ลองเบิ่ง ผู้ใดสิขึ้นมาก็มาเด้อค่ะเด้อ มาลองคุยกันเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไลฟ์แบบสองคนเขาไลฟ์จั่งใด ขึ้นมาแล้วเด้อ ไลฟ์สองคน ข้อยแสบท้อง แสบท้องจี๊ดจี๊ด สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง กำลังไลฟ์สดว่าซั่นว่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา บ่มีผู้มาหาข่อยจักคนเลยบ่ มาทำไมพี่น้อง มาทำไม <laughs> โอ้ย ย้ายก่อน ย้ายก่อน ย้ายหม้องก่อน โอ้ย <laughs> ร้อนหลาย เปิดแอร์ก็บ่หลายกันนั่น เปิดประตูหน้าต่าง ร้อนพี่น้อง ข้อยละนั่งกับพื้นเอาบัดนี้ ข้อยร้อน ข้อยร้อน ข้อยนั่งกับพื้นเอา ผู้ใดสิ อากาศพี่น้อง ร้อนหลาย ร้อนๆ แฮงๆ เดี๋ยวสลับกล้องให้เบิ่ง ถ่ายอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อยู่อันหน้าห้องนี่ล่ะ สวัสดีจ้า คนรักถิ่น สาวกาฬสินธุ์ร้อนแหมมื้อนี้แหม <laughs> 4 โมง 5 โมงแล้วก็ร้อน ร้อนก็ยังว่า ไปทะเลก็บ่ไปแหม คนรักถิ่น สาวกาฬสินธุ์ไปทะเลก็บ่ไป แล้วก็ร้อนอยู่ห้องนี่ล่ะ น้ำก็บ่เล่น น้ำก็บ่เล่นเด้ มันร้อน <laughs> แอร์ก็เปิดบ่เปิด จักแม่นเป็นอิหยังพี่น้อง คนรักถิ่นสาวกาฬสินธุ์ร้อนรุ่มไปเบิดเอาโลด ทั้งร้อนทั้งรุ่ม มันบอกบ่ถูก ต้นไม้ต้นพุ้นงามงาม แม่นต้นอิหยังบุ เป็นอันง่าแบบว่าแตกออกมาแล้วชี้ซ้ายชี้ขวา เป็นแบบว่ามัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ แบบว่า แบบธรรมชาติแหม เบิ่งแล้วมันสิเป็นอันศิลป์นั่นแหม มันสิเป็นต้นไม้มีศิลป์แหม ง่ามันสิเป็นต่างหมู่ มันสิโค้งหน้าโค้งหลัง เบิ่งจั่งซี้งามงาม เบิ่งไกลไกล ซูมให้เบิ่งก็บ่เห็นดอกเนาะ มันบ่แม่นกล้องอันนี้ อยู่ไสตอนนี้ว่าติ อยู่ไสคะ อันอยู่เมืองภูเก็ตค่ะ มาเป็นเด็กชาวเกาะค่ะ คนรักถิ่น สาวกาฬสินธุ์มาเป็นเด็กชาวเกาะ เกาะผู้ค่ะ เกาะผู้กิน <laughs> ชาวเกาะ เกาะผู้กินค่ะ เกาะผู้กิน ตอนนี้ต้องเป็นปลิงก่อนค่ะ เป็นเด็กชาวเกาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ลองไลฟ์แบบว่า อันน้องต้า สวัสดีจ้า น้องต้า พี่พาร้องไห้ คิดถึงน้องต้าจังเลย อยากคุยกับน้องต้าจังเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามา พี่พาถ่ายจากอพาร์ตเมนต์ที่อยู่เนาะ ให้ดู ก็ประมาณนี้แหละ บอกไม่ถูกไปทะเลก็ไม่อยากไปทำอะไรก็ไม่อยากทำพี่พาก็บอกตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นอะไร สงสัยต้อง สวัสดีปีใหม่นะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะน้องต้า พี่พาก็ไม่มีอะไรก็อยู่นี่แหละ <laughs> แก่แล้วแก่แล้ว สวัสดีนะคะต้าคิดถึงนะคะค่ะพี่ก็คิดถึง บางครั้งมัน ต้าคิด พี่พาเป็นอะไรก็ไม่รู้น้องต้า ร้อนร้อนรุ่มรุ่มริมริมไม่รู้เป็นอะไรบอกไม่ถูกเหมือนกัน ว่าพี่เป็นอะไร สวัสดีค่ะน้องเคค่ะน้องต้าเนาะ ขอบคุณนะคะคุณนาง ตอนนี้พาอยู่ภูเก็ตนั่นแหละอยู่จนถึงวันที่ 5ที่6กุมภานั่นแหละถึงจะกลับไปหาหิมะตอนนี้ก็อยู่แดดแต่ว่า มาเที่ยวแล้วมันเป็นยังไงไม่รู้ มันร้อนมันร้อนกลับมาเมื่อไหร่คะ โน่นเลยค่ะประมาณวันที่8กุมภาค่ะ8กุมภาค่ะ ตอนนี้ก็ ทะเลก็ไม่เล่นน้ำหรอกเพราะว่ากลัวคลื่นเขาพาไปแต่ทะเลที่มีคลื่นใหญ่ๆทะเลคลื่นที่เราชอบเขาก็ไม่ไป ไอ้ที่เราเล่นได้อะที่บ้านเล่นน้ำแล้วมันสนุก เขาก็พาไปแต่ที่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงมั้งคะพี่พะไม่รู้ว่าน้องต้ามันบอกไม่ถูกมันร้อนร้อนหนาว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 ร้อนร้อนหงุดหงิดหงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้ พี่พาก็ ดูตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นอะไร เที่ยวให้สนุกนะคะค่ะขอบคุณค่ะ เหนียวนะมาอยู่นี่เหนียวนะไม่ได้ไปทะเลลมไอ้นี่ก็เหนียว <laughs> ลมน้ำเค็ม ดำดำเมี่ยมแล้วน้องตาเอ้ย ยิ่งกว่าน้องเงาะอีก <laughs> ผิวสี ผิวสีดำยิ่งกว่าน้องเงาะคนรักถิ่นสวัสดีค่ะจากน้องตาขอบคุณนะคะน้องตา น้องตาใจดีของพี่พาพี่พาไลฟ์ที่ไรก็มาให้ทุกทีทุกทีเลย กรุงเทพหนาวหรือยังคะหนาวหรือยัง เมื่อวานพี่พา ไปอีกหาดหนึ่งไปจะไปถ่ายคลิปเนาะก็เอาที่ใส่เซลฟี่ ใส่เซลฟี่จะไปถ่ายคลิปแล้วทีนี้เอาใส่ไม้เซลฟี่ไปโทรศัพท์หล่นไหม อันที่ซื้อใหม่น่ะ จอแตก ลงไปทับไอ้ <laughs> หล่นใส่ไอ้ ขอบฟุตบาทน่ะถนนน่ะ <laughs> กระจกแตกเลยใช้ไม่ได้เลย ทีนี้ก็ยิ่งประสาทขึ้นอีกเลยพี่พาโอ้จะบ้าตาย ไม่ไปทะเลสัก2-3 วันแล้วงอแงไม่ไปแล้วขี้เกียจไป อารมณ์บ่จอยก็เลยไม่ค่อยไป กรุงเทพอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะใช่ไหม พี่ก็ว่าอยู่เพราะว่ามันพี่เป็นแปลกๆอ่ะพี่เป็นไม่ปกติอ่ะ อากาศมันยังไงไม่รู้อ่ะน้องตา มันบอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนร่างกายเรามันรวนหรือยังไงก็ไม่รู้มันบอกไม่ถูกอ่ะ เป็นหนึบๆเป็น หรือว่ามันเป็นที่อากาศน้ำเค็มพี่พาก็ไม่รู้เนาะพี่พายังไม่ชิน อากาศภูเก็ตเนาะเพราะเราเพิ่งมามันยังปรับตัวไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้ เพราะมันก็ลมน้ำเค็มอ่ะเนาะมันก็เหนียวบางครั้งอ่ะ เปิดแอร์ก็ บอกไม่ถูก อาการมันบอกไม่ถูกไปหาหมอเขาก็คงจัดยาไม่ถูกหรอกว่า <laughs> เขาไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร <laughs> มันบอกอาการไม่ถูก <laughs> ใครเนาะเข้ามาเดี๋ยวนะคะสาวกาฬสินธุ์ไม่มีแว่นมองไม่เห็นใครเลยนะคะน้องบิ๊กโบพี่นางสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่น้องโบสวัสดีปีใหม่ <laughs> วันนี้ เมื่อวานไปเที่ยวทะเลสวยๆจะถ่ายรูปให้กล้องพี่พาตกแตกแล้วน้องโบที่ไปซื้อวันนั้นน่ะโทรศัพท์น่ะ หล่นแท่งลงโอ้ย พี่พาละ ศูนย์เป็นเลข กลมๆขึ้นสมองเลย เนี่ยไลฟ์ไอ้นี่ขึ้นสองคนมันขึ้นยังไงน้องโบพี่โทรศัพท์พอมาอยู่เมืองไทยมันขึ้นอันมันมีไอ้นี่ฮะมันมีโปรแกรมที่ว่าไลฟ์สดขึ้นสองคนได้อะน้องโบ น้องโบสวัสดีค่ะจากพี่นางคนรักถิ่นนะคะ Happy New Year โชคดีโชคดีปีใหม่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนก็พอละเนาะคนเฮาเอาหยังหลายแม่นบ่ มีเงินใช้บ่ไข้บ่จนนี่ก็ถือว่าเลิศแล้วแม่นบ่พี่น้องเนาะ อยากไปไสก็ได้ไปอยากกินหยังก็ได้กินเนี่ยก็พอแล้ว สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องโบจากพี่นาง น้องต้าขอบคุณนะคะ น้องต้าปีใหม่ได้ไปเที่ยวบ้านไหมกลับมายัง หรือว่ายังหยุดอยู่ ต้องส่งลิงก์ให้เพื่อนค่ะจะได้เข้าไลฟ์สองคนอ๋อเราก๊อปลิงก์แล้วใช่ไหมน้องโบเราก๊อปลิงก์แล้วเราก็ไปส่งให้เพื่อนทาง YouTube นี่เหรอ หรือว่าส่งทางอัน Facebook หรือว่าส่งทางอะไร พี่พาเข้าไปอยู่พี่พาเข้าไป3จุดนี้เนาะแล้วก็มันจะมีบอกว่าไอ เพิ่มผู้เข้าร่วมแล้วทีนี้มันก็เข้าไปที่ว่า copy link พอเราก๊อปเสร็จเราก็ส่งให้เพื่อนใช่ไหมส่งทางไลน์หรือว่าส่งทางเฟซอะไรนี่ใช่ไหม แต่ว่าส่งทาง YouTube ไม่มี มีแต่ส่งทางไลน์กับส่งทางไอ้นี่ ส่งทางไหนก็ได้เฟซไลน์อ๋อจ้าจ้ามันขึ้นมาอย่างนี้เลย อ๋อพี่พาเข้าใจแล้วทีนี้ ไม่ตอนที่เรายังไม่มาไทยไงพี่ก็ <laughs> อยากขึ้นสองคนมันไม่ขึ้นหน้าฟีดมาให้ว่าไลฟ์ได้สองคนไง พอมาที่นี่มันขึ้นให้เออแปลกเนาะ พอเรามาเมืองไทยแล้วมันขึ้นให้ ต้าอยู่บ้านค่ะไม่ได้ไปไหนเลย โอเค ปรึกษาคุณน้องต้าก่อน คุณน้องต้าเป็นผู้ทำงานในโรงพยาบาลเนาะ <laughs> อาการของพี่พา อาการของพี่พาทำยังไงมันจะหายน้องต้า เดี๋ยวพี่พาจะให้ชมโรงแรมที่อยู่บนเขานี่สวยๆเขาทำเหมือนรังนกนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู เขาทำเหมือนรังนกนะดูดิ เนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูเนี่ย ภูเขา ทำเหมือนรังนก ทำเป็นห้องเล็กๆๆๆๆแล้วก็อยู่ในบนเขาไง พอเรามองมันเหมือนรังนกอ่ะ <laughs> พี่พามองก็บอกเออมันเหมือนรังนกอ่ะ ดูดิ บนเขาขึ้นไปสูงอ่ะ แต่ว่ามันเขามีไอ้นี่ มันไม่มีทางขึ้นอ้อมไปข้างหลัง มันจะมีลิฟต์ มีไอ้กระเช้าไง ให้คนขึ้นไปที่ว่ารถเหมือนรถรางอ่ะ มันเลื่อนขึ้นไป พอเราไม่ไลฟ์สดนะ พอเราไลฟ์สดอะไรไอเขาเรียกอะไรไอผู้ติดตามยอดดูอะไรมันก็เหมือนเพิ่มนะ แต่พอเราไม่ไลฟ์สดนะ มันก็ห้อยหัวลงเหมือนเดิม <laughs> ผู้ติดตามอะไรอะไรมันก็ลดลงนะ มันก็แปลกนะ ต้องให้เรามานั่งไลฟ์สดตลอดใช่ไหมบิ๊กโบสวัสดีค่ะ จากน้องต้านะคะ ขอบคุณนะคะ พอเราไม่ไอ้นี่น่ะ พอเราไม่ไลฟ์สดน่ะ ลูกศรมันหัวจิ้มลงหมดเลยอ่ะ พี่พาก็เลยไลฟ์มั่งอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ <laughs> พอเราไลฟ์สดบ่อยๆดูเหมือนลูกศรมันชี้ขึ้นแล้วก็สีเขียวก็ดีใจเนาะพอเราไม่ค่อยไลฟ์นะหัวมันจิ้มห้อยลงห้อยลงผู้ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ลดลงโอ้ยเบิร์ดคำสีเบาพี่เติมสวัสดีค่ะ คุณเติมพลทรายเนาะสวัสดีนะคะ มาให้กำลังใจสาวกาฬสินธุ์เนาะสวัสดีค่ะ สวัสดี นั่งเล่นอยู่หน้าระเบียงก็เลยไลฟ์สดหน่อยนึงอ๋อพอดีเห็นมันขึ้นว่าไลฟ์สดได้สองคนมีผู้เข้าร่วมได้ก็เลย แต่ว่ายังไม่ได้เชิญใครหรอกแต่ว่าเข้าใจแล้วน้องโบบอกว่าก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนสวัสดีครับ คุณเคเคคุณคาคาเนาะจากคุณเติมพลทราย คนรักถิ่นก็พลทรายสวัสดีค่ะ พี่เติมพลทรายนะคะ กลับไปบ้านต่างจังหวัดกันกลับมาไปเนาะพี่เติมพลทรายมิวสิกสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ จากน้องบิ๊กโบเนาะหัวใจสีแดงแล้วก็ดอกไม้อันนี้มา สวัสดีครับ ดูนี่ดูนี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะมาให้สาวกาฬสินธุ์บ่มีอิหยังให้เบิ่งก็มีแต่หน้าใหญ่ๆเติงๆนี่ล่ะมานั่งไลฟ์สด <laughs> หน้าใหญ่ๆ เติ่งเคิงมานั่งไลฟ์สดนำพี่น้องอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มานั่งเว้าแว่ๆ ให้ฟัง ไปข้างนอกกัน มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะ พี่น้อง เอา อัน มันบ่ทันได้มืด บัดอันนี้มันคือขึ้นอีกแล้วละหน่วยหนึ่ง บัดเอา เขาเอิ้นพระจันทร์ พระอาทิตย์บ่ทันได้ไปฮอดอันบ้านอยู่ พระจันทร์ขึ้นมาแล้วทางนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งสาวกาฬสินธุ์สิเอาให้เบิ่ง นี่แหม มันขึ้นมาแล้วแหม พระจันทร์แหม ฟ้าวมาหยังพระจันทร์ พระอาทิตย์ไปยังบ่ทันฮอดบ้านนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เอา นี่ <laughs> พระอาทิตย์กับพระจันทร์มันญาดกันขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> พระอาทิตย์กับพระจันทร์ญาดกันขึ้นแล้ว สาวกาฬสินธุ์ อันนี้ละบัด งงละบัด ได้อะไรกินแลงพี่พา ยังไม่รู้เลยน้องโบ ไม่รู้จะได้อะไรกิน พอมาถึงแล้วมันก็ไม่หิวอะไรเลยน้องโบ มีของกินเยอะแยะก็ไม่หิว พออยู่โน่นก็อยากโน่นอยากนี่ นี่แหละเขาเรียกคน เขาเรียกคน คนไม่มีคำว่าพอดี นี่แหละเขาเรียกคน พี่พายังไม่รู้เลย พอดีไอ้ พี่ไม่ได้ไปทะเลกับไอ้แฟน แฟนแกไปคนเดียว พี่พาก็เลย แกยังไม่มา สงสัยแกไปแวะดื่มที่ไหนไม่รู้ ไปร้านลาบเลยจ้า ว่าซั่นว่า ให้กินลาบเลยเหรอน้องโบ พี่พาไม่กินนานแล้วนะลาบเนี่ย อ้าว มาแล้ว <laughs> คือตายยากแท้ <laughs> เว้าบ่ทันขาดคำอยู่ หมอกกอกมาละพี่น้อง <laughs> ตายยากอีหลีตัวนี้ <laughs> ไป ไป <laughs> มันเป็นอีหลีเด้พี่น้อง ข้อยอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ข้อยบ่ไลฟ์ ข้อยบ่หยัง พอข้อยเริ่มไลฟ์นี่เห็นบ่ มาล่ะ มันเป็นแต่ เขาเอิ้นอีหยังล่ะ มารไม่มีบารมีไม่เกิด พี่แดง สวัสดีค่ะ พี่แดง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อยกำลังเว้าขวัญมันอยู่ว่ามันสิชวนไปกินไสว่าซั่น เอิ้นมันโลดล่ะพี่น้อง เว้าบ่ม่วนดอก ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่า <laughs> มันชินกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็เป็น เพราะว่าเป็นลูกหลานพ่อขุนรามหั้นนะ เว้าหยังก็สิประมาณมันๆ <laughs> ลูกหลานของพ่อขุนราม <laughs> พ่อขุนรามคำแหง พี่แดง สวัสดีค่ะ พี่แดง ขอบคุณหลายเด้อพี่แดงเด้อ สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องโบ พี่แดงมันเป็นโรคติดไลฟ์สด <laughs> สาวกาฬสินธุ์ มื้อคืนเอาผ้าคลุมหัวเบิ่งไลฟ์หมู่เจ้า <laughs> ผู้เพิ่นร้องเพลงแหม เพิ่นคือร้องม่วนแท้ <laughs> ตี 1 ตี 2 ข้อยนอนเอาหูฟัง บัดนี้ข้อยเอาผ้าห่มคลุมโปง <laughs> เอาผ้าห่มคลุมโปงเบิ่งไลฟ์สดพี่แดง คักบ่เจ้าว่า บัดมื้อนี้อั่นไปหาเบิ่งบ่มีไฟแดงบ้านผู้ใด ขึ้นเองเลยตัวบาดนี้ <laughs> คุณเติมพลทราย สวัสดีจ้า จากพี่แดงเนาะ ขอบคุณหลายๆ มาแล้วน้องโบมาแล้ว ไอ้คนที่จะพาไปกินข้าวเย็นไม่รู้ไปกินไหน เมื่อคืนไปกินอันเนื้อย่างบ่แซ่บ เขาเจ้าเอาเนื้อแบบว่า อันมันมีเอ็นมีอันนั้นนำแหม มันบ่แซ่บแหมน้องโบ กินหยาบตึบหยาบตึบ โอ้ย ซั่นดอก จั่งแม่นเฮ็ดบาปเนาะสู ซั่น สวัสดีครับคุณแดง จากพี่เติม พี่เติมมิวสิกเนาะ นานเลยเด้ สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ได้ไปหา อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อ อ้ายบุญเติม คุณบุญเติมเอ้ย ตอนนี้สาวกาฬสินธุ์จักเป็นอิหยัง กำลังร้อนรนบอกบ่ถูก เป็นฮ้อนๆ ฮ้นๆ ฮ้วนๆ เฮียนๆ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็บอกบ่ถูก ลางเทื่อก็ได้ พุ้นล่ะ ให้เครื่องมันนั่นเงียบๆ เย็นๆ ก่อน จั่งสิไปหาผู้นั้นผู้นี้เด้อ ไปช้าแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ ตื่นมาตำซั่วค่ะ ว่าซั่นว่า คนรักถิ่นตำซั่วบ่ แซ่บบ่ ตำซั่วค่ะแตง ว่าซั่น กินเผ็ดๆ แม่นบ่ คนรักถิ่น ไลฟ์สดหลายมันเมื่อยเนาะ ข้อยเห็นตอนข้อยไลฟ์สดอะ เชื่อบ่ ข้อยลงไลฟ์สดยามใดนี่ ข้อยนอนเทื่อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง ข้อยเมื่อย ข้อยล้า ข้อยต้องนั่ง ไอ้นอนให้มันอันส่วงซะก่อน จอดฟังไว้เด้อจ้า บ่เป็นหยังเอื้อย น้องบ่มีสาระหยังดอก น้องก็มานั่งไลฟ์ เห็นเขาเจ้าว่าไลฟ์ได้สองคนก็เลยขึ้นมาเบิ่งว่ามันเฮ็ดจั่งใด พอดีน้องโบลาวก็เลยมาบอก แล้วลาวเลยว่า พี่พาก็ต้องก๊อปลิงก์ส่งให้หมู่ตั่ว ว่าซั่น น้องโบว่า มันจั่งสิมีคนเข้ามาคุยนำเฮาได้ ว่าซั่น น้องโบลาวว่าเนาะ ก็ดีเด้ล่ะ แปลกเด้ล่ะ สัญญาณบัดมาเมืองไทยมันคือขึ้นให้สองคน บัดอยู่พุ้นมันคือบ่ขึ้น เฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนจ้า ได้หยังกินน้อเอื้อยแดง ของข้อยก็มาแล้ว ข้อยกำลังนั่งเว้ากวนอยู่ ข้อยว่า เอ้า พอแต่ว่าข้อยขึ้นไลฟ์สดหมอกกอกมาแล้วเด้ จักแม่นเป็นอิหยัง มารข้อยนี่โตใหญ่แท้ๆ <laughs> มารบ่มีบารมีบ่เกิด <laughs> โอ้ย เพราะว่ามันปกติเพิ่นสิไปหั้นเด้ เพิ่นสิไปนั่งต่อ แม่นค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ว่าซั่นว่า หายเหนื่อยเลย ว่าซั่น แม่นอยู่ค่ะ อันพี่นาง อันคุณนาง คนรักกิน เพราะว่าอัน มันเมื่อย มันล้า เฮาไลฟ์สดคักๆ นี่ เพราะว่าลางเทื่อเฮาอยู่นำจอโทรศัพท์ ความรู้สึกของสาวกาฬสินธุ์นั่น แบบว่าเฮาอยู่นำจอโทรศัพท์ บัดนี้คล้ายว่าไวไฟคือคลื่นอิหยังนี่เนาะ มันก็สิส่งมาหาเฮาซี้ บัดนี้อยู่โดนๆ อยู่หลายชั่วโมงซี้ เฮ็ดให้เฮาเพลีย เฮาล้า คือจั่งอันนี้ล่ะ คือจั่งอันที่คนไปเล่นตู้เกมนั่นล่ะ คันนั่งโดนๆ น่ะ มันสิมีอาการแบบนั้นล่ะ ว่าเขาไปเล่นตู้เกม นั่งหลายๆ ชั่วโมง ชายอิสระ สวัสดีค่ะ Happy New Year สาวกาฬสินธุ์ สวัสดีค่ะ ชายอิสระ Happy New Year ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ กำลังบ่ทันได้อันเชิญผู้ใดอยู่ จักสิเชิญผู้ใดขึ้นมานั่งคุยนำ <laughs> ฮู้วิธีเชิญอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ส่งไปเชิญเป็น <laughs> พี่น้อง อัน เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิ สวัสดีครับคุณชาย อยู่ไส อยู่ไสล่ะตอนนี้ว่าซั่น อันอยู่เมืองภูเก็ตค่ะ อยู่ป่าตองค่ะ อยู่หาดป่าตองเนาะ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิให้เบิ่งมุมสูง อันนี้ตึกกระดออยู่นี่เห็นบ่ <laughs> สาวกาฬสินธุ์ก็เว้าบรรยายบ่เป็น เอิ้นกระดอนี่ล่ะ <laughs> เขาเอิ้นป่าตองทาวเวอร์เนาะ เนี่ยขาวๆ เนี่ย สูงกว่าหมู่จักหน่อยก็สิงาม ตึกนี้เขาก็เอิ้นตึกพาราไดซ์ คันผู้ใดอยู่เมืองภูเก็ต ผู้ใดเคยมาอยู่เมืองภูเก็ตก็สิฮู้เนาะว่าตึกใดเป็นตึกใดเนาะ ชายอิสระ ป๋าไหว สวัสดีเด้อว่าซั่น เอาอันป๋าไหวบ่พี่แดง ชายอิสระนี่ป๋าไหวบ่ เจ้าคือได้อันนี้ เห็นบ่ เห็นภูเขาบ่ อยู่ทาง ไปสวนสนุกจ้า ยิ่งใหญ่อลังการ สวนสนุกไสเนาะน้องโบ น้องโบไปสวนสนุกไส ชายอิสระนี่ป๋าไหวบ่พี่แดง ป๋าสบายบ่ เห็นบ่ มาอยู่ภูเก็ตก็มีภูเขาเด้พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์สิไปอยู่หม่องแต่มีธรรมชาติ <laughs> หม่องใกล้ๆ ภูเขา <laughs> เป็นคนที่รักเขา เข้าใจไหม เป็นคนที่รักเขา <laughs> แต่พอเดินไปไม่ถึงเขาสักที เจ๊แดงอิงแลนด์ สบายดี สบายดี ว่าซั่นนะพี่สบาย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง 8 ล้านดวงใจเนาะ พอดีผู้ข่อยเพิ่นมา เดี๋ยวสิ นี่ล่ะ อพาร์ตเมนต์ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พออยู่อยู่ อพาร์ตเมนต์ก็ได้ แต่ว่ายามเว็นก็สิร้อนจักหน่อย อยู่เลาะใกล้ๆ นี่บ่อึดแต่ร้านเหล้าร้านเบียร์พี่น้อง <laughs> คันผู้ใดมักกินมักดื่มนี่ โอ้ย คักขนาด ร้านเหล้าร้านเบียร์หลายหลาย ป๋าไหว บ่แม่นป๋าหำ อ๋อ บ่แม่นป๋าหำบ่พี่แดง อ๋อ ป๋าไหว พี่สวัย พี่สวัยเอ้ย ข้อยอยากถามเจ้า ข้อยก็มีปัญหาคือเจ้า คุณพี่สวัย ข้อยก็มีปัญหาคือเจ้า ข้อยอยากถามเจ้าอยู่ว่าเจ้าไปจั่งใดมาจั่งใดแล้วเดี๋ยวนี้ มีแต่ตึกพี่น้อง มีแต่ตึก มีแต่ห้อง ให้พวกนักท่องเที่ยวอยู่เนาะ ป๋าคือกันยามอาบน้ำว่าซั่น เอ้า สิป๋าเฮ็ดหยัง กะนุ่งกางเกงอันลิงอาบตั๊วเนาะ สิไปป๋าจั่งใดหำน่ะ นุ่งกางเกงลิงอาบน้ำ <laughs> อย่านุ่งกางเกงคนนะ นุ่งกางเกงลิง <laughs> แม่นบ่พี่แดง <laughs> อย่าไปหาปลาเด้อ นุ่งโสร่งอาบน้ำ แต่ว่าให้นุ่งโสร่งลิง อย่านุ่งโสร่งคน <laughs> โอ้ย เว้าม่วนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ อย่าถือสาเด้อ แม่นติว่าซั่นว่า แม่นติ แม่นติว่าซั่น มันจั่งล้าง โอ้ย ก็จั่งว่าเนาะ <laughs> มันจั่งล้างถนัดว่าซั่นว่า โอ้ย ตำรวจข้อยมาแล้วพี่น้อง ปล่อยให้ตำรวจไปเล่นทะเลผู้เดียว ตำรวจกะ คันมื้อใดเฮาบ่ไปนำ มากอกมาไวๆ คันมื้อใดเฮาไปนำ บ่พาเฮามาจักเทื่อ โอ้ย ก็มีแต่เฉลิมพลเท่านั้นล่ะ ป๋าหำนั่นก็ได้ อัน ผู้ชายอิสระ <laughs> ป๋าหำก็มีแต่อันพี่เฉลิมพลเท่านั้นล่ะ ชื่อลาว ชื่อร้องเพลงลาว เดี๋ยวข้อยพาไปเบิ่งหลังบ้านอีกฝั่งหนึ่ง เบิ่งทางพี้เห็นบ่ อพาร์ตเมนต์สาวกาฬสินธุ์มีแต่ภูเขาเด้ ข้อยลายตานำกล้องเจ้าเด้ <laughs> เจ้าก็ฮู้อยู่ว่าคนไลก์ก็บ่เต็มบาท ก็อดเอาตั๊ว เบิ่ง เบิ่งแล้วก็อดเอาตั๊ว ฮู้จักอยู่ว่าคนไลก์ก็บ่เต็มบาทคือกัน มันก็ต้องลายตั๊ว <laughs> คนรักติดหัวเราะ โอ้ย สิลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ว่าสิไลฟ์จักคราวบัดนี้ ตำรวจบ้านมา ขี้คร้านเว้านำ จักหน่อยก็สิชวนเฮาไปข้างนอก สาวกาฬสินธุ์ก็สิขอลาลงกันเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คนรักถิ่น ขอบคุณพี่แดง ขอบคุณน้องตา ขอบคุณน้องบิ๊กโบ ขอบคุณคุณชายอิสระ ขอบคุณคุณบุญเติม ขุนโพนทราย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ไลฟ์ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ทดลองเบิ่งว่า เห็นมันขึ้นว่าไลฟ์สองคน ก็เลยลองเบิ่งว่ามันเฮ็ดจั่งใดนะ ก็เข้าใจแล้วล่ะ น้องโบลาวก็เว้าให้ฟังละว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ สาวกาฬสินธุ์ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ลาลงก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ยามไลฟ์ไปช้าๆ ว่าซั่น <laughs> ยามไลฟ์ไปช้าๆ ย่างแหมพี่แดง ย่างหลบแหม ย่างหลบ ย้านมันติดอันแฟนแหม แฟนลาวอยู่ในห้องแหม ก็เลยแปงกล้อง มันก็เลยบิน <laughs> ย้านแพนกล้องไปโดนเขาหั้นนะ มันก็เลยเป็นสีวินๆ โอเคเนาะ ขอลาลงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปละจ้า บ๊ายบายจ้า อันตั้งแนวนอนตอนแรกมันบ่ได้ มันบ่ได้ก็เลยได้ตั้งแนวตั้ง พยายามเฮ็ดนอนแล้วมันนอนบ่ได้ มันเป็นนำอันกล้อง หรือเป็นนำโทรศัพท์ก็บ่รู้คือกัน ก็เลยเอานั่น ก็เลยเอาแนวอันนี้เลย ก็เลยไลฟ์แนวตั้งเลย เพราะว่าอัน ตอนแรกว่าสิเอานอนนั่นนะ มันนอน มันบ่ขึ้นนอน ก็เลยเอาแนวมันตั้งเลย ก็เลยเอาเลยตามเลยเลย ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไลฟ์บ่ดี บ่สุภาพ บ่สวยบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สาวกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย